สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Talk with ดร.ใหม่นะฮะ เดี๋ยวก็จะได้คุยกันในประเด็นที่ โฆษณาไว้นะฮะว่าจะเป็น3ขั้นตอนในการควบคุมตนเอง ถ้าเราสามารถควบคุมตัวเองได้ดีไหมครับใครมีปัญหาในการควบคุมตัวเองบ้างนะครับถ้ามีเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่า3ขั้นตอนในการควบคุมตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็แอบป้ายยาเพิ่มไปนิดนึงว่า เป็นขั้นตอนที่ง่ายๆด้วยนะฮะเพราะที่จริงจะว่ายากมันก็ยากไม่ได้หรอกเพราะตัวเราเองนะมันก็อยู่กับตัวเรามันย้อนกลับมาฝึกที่ใจเราเองนี่แหละแต่จะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมคัดกรองมาให้ รวบรวมมาให้ตกผลึกมาให้เป็น3ขั้นตอนฮะในการทำง่ายๆให้เราควบคุมตัวเองได้เนาะแต่ก็เช่นเคยนะฮะเราก็มาเริ่มด้วยข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารรอบโลกก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างในรอบสัปดาห์นี้ ช่วงนี้คงหนีไม่พ้นนะฮะก็ทุกข่าวสารจะของเราเองหรือของประเทศต่างๆก็เป็นเรื่องของโควิดนะฮะของเรื่องของโควิดก็ต้องถือโอกาสนี้นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าด่านหน้าของเราทุกท่านนะทั้งการแพทย์โดยตรงคุณหมอคุณพยาบาลไปจนถึงที่เกี่ยวข้องนะฮะคนขับรถส่งผู้ป่วยแม่บ้านที่ทำตรงนั้นอยู่ประชาสัมพันธ์ที่คอยอำนวยความสะดวกหรือว่า สต็อกอะไรที่จัดเตรียมของต่างๆเพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลพวกนี้ก็ต้องถือว่าเป็นด่านหน้าทั้งหมดเลยนะที่จะต้องเผชิญก่อนพวกเรานะฮะตอนนี้เราทำได้คงจะเป็นเรื่องของการป้องกันตัวนะป้องกันตัวเป็นหลัก ได้ข่าวว่า มิถุนายนนี่แหละก็คงจะเริ่มมีวัคซีนทยอยเข้ามาระลอกใหญ่แล้วนะฮะก็คงจะช่วยได้มากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อีกประมาณสักเดือนกว่าๆพยายามถนอมเนื้อถนอมตัวไว้อย่าเอาตัวไป เสี่ยงนะฮะแล้วก็ทำตัวให้แข็งแรงนะทำตัวให้แข็งแรงก็ อย่างที่ทราบกันนะมันก็พื้นฐานอยู่แล้วนะออกกำลัง นะมันออกกำลังเจอแดดบ้างนะแดดเช้าๆรับวิตามินดีนะฮะกินอาหารที่มีประโยชน์รับวิตามินซีนะครับกินอาหารเครื่องเทศสมุนไพรไทยที่ร้อนๆส่วนเรื่องสมุนไพรในการรักษาประเภทฟ้าทลายโจรอะไรก็ต้องดูนะฮะต้องศึกษาให้รอบคอบนิดนึงแล้วกันนอกจากเรื่องของโควิดเรื่องของวัคซีนตอนนี้ก็มีลงทะเบียน นะลงทะเบียนในเชิงของทางหอการค้าที่เขาให้ทางบริษัท ลงทะเบียนได้เรียกว่าวัคซีนทางเลือกนะฮะวัคซีนทางเลือกว่าที่ภาคเอกชนไปติดต่อเองแล้วก็ท่านนั่นก็อาจจะเอามาให้กับบริษัทที่ลงทะเบียนไว้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายมีอะไรซึ่ง ก็ดีฮะก็เป็นสวัสดิการที่ทางบริษัทจัดหาให้พนักงานเช่นนี้เป็นต้นหรือทางจุฬาที่มีอาสาเนาะใช่ไหมให้รับอาสาในการทดสอบของเราที่จริงอันนี้ผมก็ได้มีส่วนสนับสนุนไปตั้งแต่ตอนเขาเปิดโครงการใหม่ๆละร่วมสมทบร่วมลงทะเบียนนะแล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยจริงๆสถานการณ์โควิดถ้ามองในแง่ดีนะฮะก็ต้อง ต้องมองว่าที่จริงเราก็มาไกล มากทีเดียวแล้วนะถ้าคุณจำได้นะเรานึกย้อนกลับไปวันที่ 28 เมษายนเมื่อปีที่แล้วนะเอาเป็นว่าช่วงเนี้ยเมื่อปีก่อนเนี่ยเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าไม่มีวัคซีนสักตัวหนึ่งอ่ะ ยังรออยู่เลยว่าเฝ้าความหวังว่าจะเป็นทางรอดเดียวของมนุษยชาติที่การทำวัคซีนขึ้นมาได้นะฮะนะทุกคนก็อยู่ด้วยความหวาดผวาด้วยความตื่นตระหนกแต่ตอนนี้ดูสิ1ปีผ่านไปมองในแง่ดีเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจนะตอนนี้เรามีวัคซีนให้เลือกตั้งโอ้โหเท่าไหร่อะโมเดอร์นาจอห์นสันจอห์นสันอะไรอะแอสตราเซเนกาชิโนแวคอะไรเยอะแยะไปหมดนะให้เลือกนะไฟเซอร์อะไรพวกนี้นะฮะถือว่าโลกก็มาไกลแล้วนะ1ปีเรามาได้ถึงขนาดนี้นะครับดังนั้นรออีกนิดนึงช่วงนี้ก็มองในแง่ดีปีก่อนยังไม่มีวัคซีนเลยปีนี้มีวัคซีนให้เลือกหลายตัวมากจนเยอะมากจนบางคนบอกไม่เลือกที่ไม่กลัวนะฮะทุกอย่างก็มีความเสี่ยงก็ไปชั่งน้ำหนักดูเอานะฮะชีวิตเรานะครับนะว่า ฉีดเสี่ยงแค่ไหนไม่ฉีดเสี่ยงกว่าไหมนะฮะอย่าลืมลงทะเบียนในหมอพร้อมนะเอาอันนี้พูดไว้แล้วกันเผื่อใครยังไม่รู้ ไปโหลดแอปนะฮะหมอพร้อมนะ search เอาหมอพร้อมหรือว่า add ไลน์ @official ของหมอพร้อมนะฮะเขาก็จะมีเมนูคุณก็ลองกดเข้าไปดูแล้วก็เขาก็จะบอกว่าคุณมีสิทธิ์ลงทะเบียน เข้ารับการฉีดวัคซีนหรือยังนะครับถ้ามีคุณก็ลงไปพอถึงคิวเขาก็เรียกนะแต่ถ้ายังไม่มีก็วันที่1เนี่ยน่าจะเป็นรอบที่ open ทั้งหมดละนะรอบแรกก็จะเป็นอย่างที่ว่าบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าผู้ที่เสี่ยงก่อนนะกัดฟันไว้นะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะฮะอยู่บ้าน work from home ก็พัฒนาตัวเองด้วยนะคอร์สออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็เห็นมีที่ประกาศขายหลายๆคอร์สก็ หลังๆนี้ก็เห็นมี90กว่าบาทก็มีนะสอนขายออนไลน์สอนอะไรก็ลองดูนะฮะลองดูแล้วก็เพิ่มพูนความรู้ให้กับชีวิตเรานะพอพ้นโควิดเราก็แข็งแกร่งพอดีแข็งแกร่งทั้งจิตใจแล้วก็แข็งแกร่งทางศักยภาพที่เราจะใช้ประกอบการงานด้วยนะครับช่วงนี้คงมีแต่โควิดนะฮะตัวเลขวันนี้แม้จะยังดูทรงๆอยู่แต่ว่ามองอีกมุมนึงก็โอเคนะใช่ไหมก็ยังทรงๆอย่างน้อยก็ไม่ขึ้นเนาะอย่างน้อยก็ไม่ขึ้นแต่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยทุกท่านนะฮะพร้อมญาตินะฮะขอให้ญาติมีกำลังใจแล้วกันนะครับว่าเป็นธรรมดาของโลกนะฮะเกิดแก่เจ็บตายทางนี้เองแล้วก็มีนิทรรศการมรณานุสติคาเฟ่ซึ่งรณรงค์ให้คนตระหนักรู้เรื่องของไม่ประมาทในชีวิตนะว่า พรุ่งนี้หรือชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกันนะครับนะก็รณรงค์เรื่องนี้กันอยู่นะตอนนี้ก็ต้องพักหยุดเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่อยากให้คนมารวมกันเยอะนะครับยังไงเดี๋ยวหลัง 16 พฤษภามาดูกันแล้วกันถ้าอย่างไรก็ตอนนี้เราก็ถือโอกาสเนี่ยทั้งพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตใจจะใช้ มรณานุสติก็ได้นะเพียงแต่คนใช้อันนี้ก็ต้องใจแข็งหน่อยนะเพราะตอนนี้บริบทแวดล้อมมันชวนให้ฟุ้งซ่านหรือจินตภาพหรือจินตนาการไปถึงความตายจริงๆเดี๋ยวจะกลายเป็นหดหู่ไม่เอานะฮะแม้เราจะทำเรื่องของมรณานุสติอยู่นะฮะแต่เราทำเพื่อกระตุ้นให้คนตระหนักรู้คุณค่าการมีชีวิตอยู่นะไม่ได้สนับสนุนให้คนไปแบบรู้สึกว่าความตายเป็นเรื่องน่าอภิรมย์หรืออะไรนะครับไม่ใช่แบบนั้นแชร์สักนิดหนึ่งแล้วกันอาทิตย์ก่อนเพิ่งไปเจอฮะเอ้ยมันไม่น่าเชื่อมันมีบริษัทที่ผลิตเครื่องฆ่าตัวตายออกมาขายมันมีจริงๆฮะเอ้ยเราก็ไม่เคยคิดเลยนะว่า มันนึกไม่ถึงอ่ะเอ้ยมันจะมีคนกล้าคิดได้ยังไงแต่มันก็มีฮะ ว่าผลิตเครื่องฆ่าตัวตายออกมาว่าไอ้เครื่องนี้เหมือนจะเป็นเหมือนแคปซูลอะไรอ่ะนะแล้วก็ปล่อยแก๊สพิษอ่ะเข้าไปนอนแล้วกดปุ่มปุ๊บเนี่ยตายแบบเร็วแล้วไม่ทรมานจุดขายของเครื่องเขาคือตายแบบเร็วแล้วไม่ทรมานนะฮะโอ้โหเฮ้ยคนก็ช่างคิดฮะต้องถ้ามองในมุมของเราไม่พูดถึงจริยธรรมศีลธรรมเนาะพูดถึงในแง่ของความกล้าหาญก็บอกไอ้คนคิดนี่บริษัทนี้ก็กล้าหาญจริงๆฮะคิดได้ยังไงคือพวกเราคิดว่าจะทำเครื่องมือฆ่าตัวตายเนี่ยมันไม่อยู่ในหัวเลยนะฮะมันไม่เหมือนอาวุธนะอาวุธมันยังพอนึกภาพออกว่าเอาไว้ป้องกันประเทศเอาไว้รักษาอธิปไตยแต่เครื่องมือฆ่าตัวตายเนี่ยคิดทำได้ยังไงแต่ก็มีคนคิดทำฮะแค่เขากล้าคิดผมก็งงแล้วมันคิดได้ฮะ ก็พยายามหา วิจัยทางการตลาดอะไรของเขาว่าทำยังไงเข้าไปปุ๊บกดปุ่มแล้วไม่อะไรอะ ไม่ทรมานแล้วก็ปลิดชีพก็คงไว้ใช้ขายประเทศที่เป็นมี mercy killing นะฮะเรื่องของการุญยฆาตว่าสามารถฆ่าตัวตายได้รู้สึกจะมีอยู่ประเทศ2ประเทศมั้งที่อนุญาตเป็นสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่อะไรเช่นนั้นนะครับแต่พูดถึงฆ่าตัวตายจริงๆยาวนะว่าฆ่าตัวตายนี่จริงบาปไม่บาปยังไงเรื่องของการการุญยฆาตเนี่ยมีถกเถียงกันเยอะมากๆมากๆเลยอ่ะกลับมาเรื่องสดใสสว่างสว่างบ้างเรื่อง ฟ้าฝนมืดครึ้มอะไรอยู่นะฮะตอนนี้แต่ว่าก็มีแดดออกนะบ้านเรายังโชคดีมีแดดออกนะครับก็ออกไปรับวิตามินดีกันแล้วก็ช่วงนี้ก็รถลาก็ว่างนะฮะขับไปไหนนี่สบายนะเหมือนวันหยุดสงกรานต์ในอดีตนั่นเลยนะพอพูดถึงรถก็หนีไม่ออกนะฮะต้องพูดถึงอีกนวัตกรรมหนึ่งของรถยนต์ซึ่งตอนนี้ฮิตกันมากเลยก็คือ EV Electrical Vehicle นะฮะรถยนต์ไฟฟ้า จำได้ว่าเคยคุยไปแล้วนะเรื่องของไฮบริดของญี่ปุ่นกับของ EV แต่พอดีวันนี้เอามาพูดถึงเพราะเพิ่งได้ยินว่า Toyota ตอนนี้ก็เป็น EV แล้วนะฮะ EV เต็มรูปแบบมีแล้วนะก็แปลว่าเขาก็ยอมแล้วซึ่งอันนี้อยากให้เห็นจุดเด่นอันนึงของญี่ปุ่นเขา ญี่ปุ่นเขามีไอความพยายามแบบนี้อยู่ในหลายธุรกิจมากเลยนะ แล้วเขาก็ไม่ดื้อ ไม่ดื้อตาใสที่ผมจำได้แม่นๆเลยก็ โซนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าดังๆของเราทุกวันนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยซ้ำไปแต่ตอนหลังอาจจะเป็นซัมซุงแล้วนะ เคยครองอันดับหนึ่งของโลกมานานเลยเป็นที่ครองใจของคนนะฮะตอนแรกมาโซนี่นี่เป็นแนวทางที่เรียกว่า C&D นะคือ Copy and Develop คือ Copy ของอเมริกาของยุโรปแล้วก็มา Develop ของเขาเองตอนหลังๆก็เป็น R&D นะฮะคือ Research คือวิจัยของเขาเองแล้วก็ Develop Research and Develop ตอนหลังสุดเนี่ยเขาใช้ทั้งญี่ปุ่นเองแล้วก็เกาหลีแล้วก็จีนเขาใช้ RD&I คือ Research Develop แล้วก็ Innovation นะคือเป็นนวัตกรรมด้วยนะตอนนั้นเนี่ยโซนี่ก็ Copy and Develop นะฮะก็ Copy นั่นมาแล้วก็ Develop เป็นที่ดังที่สุดของเขาคือไอ้ Walkman ที่พกอ่ะเป็นเทปคาสเซ็ตนะอันนั้นโอ้โหติดตลาดมากเลยแต่ที่ผมอยากจะยกก็คือว่าโซนี่เขาพัฒนา วิดีโอเทปตอนนั้นยังไม่มี CD นะยังเป็นระบบอนาล็อกอยู่วิดีโอเทปเขาใช้มาตรฐานที่เขาคิดค้นเองที่เรียกว่า Betamax น่าจะใช่เป็นเทปเล็กๆขณะที่ อีกข้างหนึ่งเนี่ยเขาใช้ VFH ขออภัยนะจำผิด VFH นะฮะแข่งกันนะยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งกับ ค่ายอื่นๆแข่งกันนะจนสุดท้ายอะโซนี่แพ้ก็คือกลายเป็นวิดีโอที่เป็นม้วนใหญ่หน่อยเหมือนที่เราทุกวันนี้ถ้าพอใครพอเห็นเนี่ยจะเห็นวิดีโอมักเป็นม้วนใหญ่ๆนะฮะเขาก็ยอมเปลี่ยนของเขาได้นะเนี่ยเขาก็ไม่ดื้อนะเขาก็ไม่ดื้อแต่ยังไงอยากให้สังเกตว่าวิธีการทำงานของคนญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาพยายามถึงที่สุดอะไรที่เขาคิดว่าดีอะไรที่ทำให้เขา ก้าวเป็นผู้นำได้เขาทำแต่พอทำแล้วผลออกมาถ้าสำเร็จก็สำเร็จก็ดีเหมือนไอ้ Walkman ของเขาถ้าไม่สำเร็จเขาก็เปลี่ยน Betamax Betacam ก็เปลี่ยนมาเป็นมาตรฐานแบบทั่วไปนี้เนี่ยไอเนี่ยรถยนต์ก็เหมือนกันโตโยต้าก็พยายามจะรณรงค์เรื่องของไฮบริดอาจจะด้วยเสียดาย ความรู้ทางด้าน เครื่องยนต์น้ำมันนะแต่สุดท้ายมันต้านกระแสโลกไม่อยู่นะก็ต้องเป็น EV นะซึ่ง EV มันเป็น megatrend นะซึ่งมาทั้งโลกแน่ๆระบบพลังงานรถไฟฟ้านะตอนนี้ก็เลย มีคนไทยเยอะมากนะที่คุยฮะหันมาสนใจแล้วสนใจแล้วเขาพยายามจะทำธุรกิจต่อเนื่องกับ EV ฮะพยายามจะไปลงทุนในเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะซึ่งใช้ในการให้พลังงานไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งสถานที่ต่างๆก็จะมีพวกที่ชาร์จแบตที่อะไรต่ออะไรนะโดยคิดว่ามันจะเป็นรองรับอนาคตตรงนี้นะฮะที่อยากจะฝากเตือนไว้นิดนึงนะว่าลองใจเย็นๆนิดนึง ศึกษาให้ดีเพราะเทรนด์มันไปเร็วมากนะไม่ต้องกลัวว่า อะไรรถน้ำมันโดนรถไฟฟ้า disrupt แล้วเราต้องรีบเข้ากระแส ระวังมันมี disrupt ต่อจาก disrupt ได้อีกนะฮะ ตัวอย่างก็ชัดๆเลยเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเมื่อย้อนกลับไปสัก 5-6 ปีก่อนเนี่ย โอ้โห เราบอก disrupt เรื่องของตลาด Office Building ให้เช่าพื้นที่ทำงานแล้ว เพราะกระแสของคนเนี่ย เป็นปัจเจกมากขึ้น คนจะทำงานออนไลน์มากขึ้น กระแสของ co-working space เนี่ยมาแรงมากๆในภาคธุรกิจนะเขาบอกว่า co-working space เนี่ยมัน disrupt Office Building นี่เป็นพื้นที่เช่า ซึ่งมันก็จริงนะ แต่เห็นเป็นไงฮะ 5 ปี 6 ปีผ่านไป co-working space เนี่ยโดนโควิด disrupt อีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็น work from home ใครที่เข้าตลาดช้าตอนทำ co-working เนี่ย ตอนนี้ก็ ไปต่อไม่ถูกแล้วนะ เพราะคน work from home หมดใช่ไหมเพราะเทคโนโลยีมันไปเร็วกว่าอีก มี Zoom เข้ามาแอปพลิเคชัน Zoom มี Google Classroom มีอะไรเข้ามาใช้ได้หมดเลยนะมันมี disrupt เนี่ยเร็วมากๆ ก็เลยอยากจะฝากเตือนฮะเพราะว่าเห็นหลายคนก็ อยากจะก้าวไปลงทุนในธุรกิจของ EV นะฮะ ที่แบบต่อเนื่องอะนะอาจจะไม่ใช่รถไฟฟ้าโดยตรงแต่ที่ต่อเนื่องอย่างเช่น ที่ชาร์จปั๊มชาร์จ อะไรต่างๆ แบตเตอรี่หรืออุปกรณ์พ่วงอะไรต่างๆ พวกนั้นนะระวังอ่ะเดี๋ยวเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก มันจะโดน disrupt ไอ้ที่เพิ่ง disrupt มาเร็วๆนี้ อย่างผมได้คุยกับต้องบอกว่าผู้จัดการ ทีม Formula 1 F1 นะ F1 เลยนะที่แบบ ระดับโลกเลยเนี่ย นะเป็นชาวออสเตรเลียเขาบอกเดี๋ยวนี้ที่อังกฤษเนี่ย Range Rover อะไรก็ไปซื้อโรงงานพวกเนี้ยนะแล้วเขาทำแบตเตอรี่ที่แบบ ใช้เติมอ่ะใช้เติมเคมี เพราะนั้นเนี่ยถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันสะดวกกว่าลิเธียมซึ่งแบบต้องมาชาร์จเป็นหลายชั่วโมงต่อให้เป็น supercharge ก็ตามนะอย่างเงี้ยคือมาปุ๊บแบตหมดใช่ไหมปลืดไปเลย จบดังนั้นใครที่จะไป พัฒนาพื้นที่เพื่อเป็นศูนย์ชาร์จก็ระวังไว้นิดนึงบางทีเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็วคนอาจจะไม่ต้องการ เสียเวลาในการชาร์จแล้วก็ได้มาปุ๊บก็คือเติมเหมือนเติมน้ำมันคือเติมสารเคมีเข้าไปแบตลูกนั้นก็วิ่งได้อีกหรือที่เมืองจีนตอนนี้แบตที่ว่าไปวิ่งได้เยอะสุดอายุงานนั้นเป็นล้านกิโลเมตรนะเป็นล้านกิโลเมตรแต่นั้นก็ยังต้องชาร์จไฟนะหรือชาร์จไฟที่เห็นอันนึงเนี่ยเขาจะชาร์จแบบเหมือนวิ่งผ่านไปเลยแล้วชาร์จได้เลย เป็นเหมือนใช้คลื่นแม่เหล็กอะคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็กเหนี่ยวนำให้เกิดประจุขึ้นมาในแบตเตอรี่พิเศษอันนั้นขึ้นมาอันนี้ก็ได้หรืออีกอันนึงที่แบบอันนี้นวัตกรรมมากเลยสำหรับผมนะฮะ รู้สึกเมืองจีนเนี่ยเขาใช้แบบนี้เลยนะโอเคแบตคุณหมดใช่ไหมแล้วคุณไม่มีเวลามานั่งรอไปจอดที่ปั๊มชาร์จ2ชั่วโมงระหว่างนั้นก็ต้องไปนั่งหาที่จิบกาแฟนวดเท้าอะไรรอนะคุณไม่อยากเสียเวลาอย่างนั้นใช่ไหมนะเขามีบริการอย่างนี้เข้าไปอู่ปุ๊บปั๊มน้ำมันปุ๊บเนี่ย เปลี่ยนลูกเลย เนี่ยอันนี้เขาง่ายๆแล้วก็ทำได้จริงชัดๆเลย นะไม่ต้องรอเลย ดังนั้นใครที่คิดจะไปลงทุนอย่างที่ว่านะว่ามันทำเป็นศูนย์เพื่อให้พักแล้วกะว่าจะเก็บรายได้จากเนี่ยที่ลูกค้าต้องมาเสียเวลารออยู่2ชั่วโมงรอไฟเต็มเนี่ยแล้วเราจะได้ขายอาหารขายนู่นขายนี่ขายนั่นอะไรเนี่ยอาจจะต้องเผื่อไว้ ความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่มันรวดเร็วนี้ด้วยว่าไอ้แบบนี้มันอาจจะไม่ต้องใช้เวลาขนาดนั้นแล้วก็ได้นะมันอาจจะแค่เติมสารเคมีเข้าไปอาจจะแค่วิ่งผ่านเหนี่ยวนำ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแม้กระทั่ง อาจจะ อะไรใช้มือยกเปลี่ยนกันดื้อๆง่ายๆเลยนี่แหละนะโอเคนะครับอ่ะคราวนี้มาที่หัวข้อที่เราคุยกันละ อยากจะควบคุมตัวเองใช่ไหมครับทำอย่างไร ก็ควบคุมตัวเองไง <laughs> ตอบกับบัตรทุดินจบ ไม่เอา เคล็ดลับนิดนึงที่จริงไม่ใช่เคล็ดลับนะมันก็มีเผยแพร่กันทั่วไปนะฮะแต่ว่าเอามาฝากแล้วกันนะ วิธีที่ทำให้เราควบคุมตัวเองได้ง่ายและมีประสิทธิภาพนะฮะ3ขั้นตอนขั้นแรกเลยเนี่ยคนอาจจะนึกไม่ถึงก็คือ การพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะเขามีสำรวจมาแล้วว่าคนส่วนมากที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยเพราะพักไม่พอ นอนน้อยพอนอนน้อยก็เครียดเครียดก็มันก็ไม่สามารถจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดังนั้นถ้าคุณอยากจะควบคุมตัวเองให้ได้นะฮะเงื่อนไขข้อแรกเลย กลับไปสำรวจการพักผ่อนของคุณ ว่าพอเพียงไหม มีประสิทธิผลโอเคไหมนะพอเพียงไม่ใช่แค่ในเรื่องของเวลานะดูเรื่องของประสิทธิผลด้วยอย่างเช่นการนอนหลับไม่จำเป็นว่าหมายถึงว่าจะต้องนอนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงนะเพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่หลับเราหลับได้ลึกพอไหม เราหลับได้แบบร่างกายได้พักเต็มที่ไหมก่อนหลับเรายังเอาความวิตกกังวลเครียดฟุ้งซ่านอะไรเข้าไปจนกลายเป็นฝันไหมนะกลางวันนั่งฝันกลางคืนกลางวันนั่งคิดกลางคืนนอนฝันอะไรประเภทแบบนั้นนะถ้าแบบนี้ต่อให้หลับกี่ชั่วโมงมันก็พักไม่เต็มที่นะฮะอ่ะผมสรุปให้ข้อแรกก็คือไปดูเรื่องของการพักผ่อนนะฮะการโดยเฉพาะการนอนหลับนะเดี๋ยวนี้มันมีไอ้พวก sleeping dot อะไรที่ไว้ตรวจจับการนอนหลับหรือไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องไปเสียเงินรู้สึกแอปก็มีแอปใช้โหลดแล้วก็มันจะมีสามารถตรวจจับได้ว่าคืนนี้เรานอนหลับลึกหลับน้อยยังไงแล้วมันก็มีแชร์มาด้วยว่า อยากจะพัฒนาการนอนยังไงต้องงดแอลกอฮอล์ยังไงต้องออกกำลังช่วงไหนต้องอะไรนะก็ได้ประโยชน์เอาเป็นว่าถ้าใครอยากควบคุมตัวเองได้ข้อแรกครับไปดูตรวจสอบการพักผ่อนหรือการนอนหลับของตัวเองว่าพอเพียงไหมนะเป็นพื้นฐานสำคัญมากเลยถ้าใครพักพอเนี่ย บางทีไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเราบางทีเราถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ใจร้อนมากเป็นทุนอยู่แล้วเนี่ย เรามักจะควบคุมตัวเองได้อยู่แล้วนะฮะโอเคนะฮะข้อแรกคือพักผ่อนเพียงพอไหม ข้อที่2นะฮะคือ ต้องมีแรงขับเคลื่อน motivation ที่ดี ดังนั้นตอนนี้ลองนึกดูถ้าเราพักผ่อนพอละขั้นต่อไปคือหาเหมือน จะเรียกว่าแรงบันดาลใจก็ได้จริงๆมันไม่ตรงกันสักทีเดียวนะเอาผมอนุโลมใช้ว่าแรงบันดาลใจก็ได้หาคุณค่า สร้างคุณค่าให้กับ การควบคุมตัวเองอย่างเช่นให้มี ภาพจำว่า คนที่ควบคุมตัวเองได้เนี่ยดูช่างน่าภูมิฐานจังเลยเราอยากเป็นอย่างนี้บ้างอะไรแบบเนี้ย คือหา บุคคลบันดาลใจตรงนี้ขึ้นมา ระลึกถึงอยู่บ่อยๆรวมถึงให้เห็นคุณค่าจริงๆว่าการควบคุมตัวเองได้เนี่ยทำให้เราไม่ต้อง ไปติดคุกติดตารางไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วที่สำคัญด้านบวกด้วยก็คือทำให้เราได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้ นึกภาพอย่างนั้นเนี่ยโอ้ถ้าเราควบคุมตัวเองได้นะโอ้โห งานการมันจะมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเจ้านายจะยิ่งชื่นชมมากขึ้นนะตำแหน่งเราก็จะเพิ่มมากขึ้นตำแหน่งเราสูงขึ้นแล้วก็มีเงินเดือนมากขึ้นมีเงินเดือนมากขึ้นแล้วก็มีเงินให้ลูกส่งเสียลูกร่ำเรียนอะไรได้ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกับที่บ้านกับที่ครอบครัวว่ากันไปให้เห็นคุณค่าที่เกิดจากการควบคุมตัวเองของเราได้ว่าทำให้เรามีโอกาสในหน้าที่การงานได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ไปหาลูกค้าเราควบคุมตัวเองได้โอ้ลูกค้าก็จากที่กำลังวีนมาเราควบคุมตัวเองไม่ตกไปในกระแสที่แบบเบาะแว้งกันกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็กลับมาให้อภัยกลับมาเชื่อถือเราเช่นนี้เป็นต้นหาคุณค่าให้ระลึกถึงคุณค่าจากการที่เราสามารถควบคุมตัวเองได้ให้ชัดๆให้ชัดๆนะฮะว่าการควบคุมตัวเองได้มันมีค่ากับเราอย่างไร นะโอเคนะฮะเพราะไม่งั้นมันจะเป็นแบบ เนรมิตเอาฉันอยากควบคุมตัวเองได้ปิ้งเอาแม้มันเสกไม่ได้อย่างนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ จิตของมนุษย์ก็เป็นอนัตตานะฮะมันจะเป็นเมื่อมันมีเหตุนะเราต้องสร้างเหตุของที่เราจะไปได้เราก็ต้องฝึกอะไรเริ่มต้นจากนี่แหละพักผ่อนให้พอแล้วก็ให้เห็นคุณค่าพอเราเห็นคุณค่าปุ๊บเราอยากจะทุ่มเทให้มันแล้วก็ขั้น3ครับ อันนี้คือขั้นที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเป็นนิสัยของเราได้จริงก็คือว่าหัดคิดในแง่บวก มองทุกอย่างในแง่บวกนะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเมื่อกี้เรามองโควิดก็มองในแง่บวกปีก่อนเรายังหาวัคซีนอยู่เลย ปีนี้ได้วัคซีนมาเยอะแยะแล้วจะไม่รู้จะเลือกอันไหนละอันนี้วงเล็บว่าถ้ามีสิทธิ์เลือก <laughs> แต่ว่าเขามองในแง่บวกเอ้ยเนี่ยโหมีเยอะแยะไปหมดเลยจนเลือกไม่ถูกเลยต้องมานั่งชั่งน้ำหนักกันอันนี้เสียงนี้อันนี้เสียงนั้นอันนั้นนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแล้วมองในแง่ดีนะฮะมองในแง่ดีก็ได้โอ้ยโควิดก็ดีได้อยู่บ้านกับลูกกับครอบครัวโอ้โควิดก็ดีได้เรียนออนไลน์ได้มาฟังผมพูดไลฟ์อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปอันหลังนี่ดีก็ไม่รู้แต่มองบวกใช่ไหมมองบวกก็ต้องมองให้ดีนะว่าก็ดีฟัง ดร.ใหม่พูดอะไรมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ อะไรอะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะฮะมองในแง่บวกในหลาย ๆ เรื่องจนขึ้นสมองเนี่ยมันคุ้นชินที่จะเป็นแง่บวกสัปดาห์หน้าครับมาเจอกันครับจะฝากไว้กับ 3 ขั้นตอนในการ hacking สมองเพื่อสร้าง habit ทางด้านดีนะส่วนใครจะก็เชื่อว่าคงไม่มีใครเอาเทคนิคนี้ 3 ขั้นตอนนี้ไปใช้สร้าง habit หรือนิสัยทางด้านลบนะ <laughs> หรืออันนั้นไม่ต้องสร้างเป็นกันทุกคนรวมถึงผมด้วยอยู่แล้วนะครับโอเคครับงั้นก็วันนี้ก็ Talk with ดร.ใหม่นะฮะก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ออกกำลังกายกินอาหารที่เป็นประโยชน์ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วคิดบวกนะพักผ่อนให้เพียงพอมีแรงขับเคลื่อน ที่จะบรรลุเป้าหมายในการควบคุมตัวเองให้ได้แล้วก็คิดบวกเยอะๆครับ3ขั้นตอนในการควบคุมตัวเองครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ